สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังจอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า จอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยางในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความผาสุกรุ่งเรืองของประชาชนและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พณท่านนายเอมอมารี รอห์มานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชานเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถาน ประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์สัมพันธไมตรีที่มีมาอย่างมั่นคงกับสาธารณรัฐทาจิกิสถานอีกทั้งจะยังคงร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐทาจิกิสถานในการสร้างเสริมความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญเลขานุการมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนำพระครูพิจิตรกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดกลางคลองตะเคียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้าถวายพระพุทธรูป และคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือโหราศาสตร์และอุปกรณ์ประกอบการพยากรณ์ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายกฤษดาจีนวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนำคณะกรรมการจัดงานร้านกาชาดกระทรวงการคลังเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและสำหรับจัดซื้อครุภัณฑ์ส่วนพระองค์ นางวรวรรณชิตอรุณรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนำคณะกรรมการจัดทำสลากบำรุงสภากาชาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวบุปผาเรืองสุดรองปลัดกระทรวงแรงงานและนายกสมาคมแม่บ้านกระทรวงแรงงานและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและประธานกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระฉายาธิสลักษณ์ด้วย นายธีรพงศ์วรางกูลพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม ห้า คน รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาครุศาสตร์สาขาการแพทย์แผนไทยสาขาสาธารณสุขศาสตร์สาขาพยาบาลศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์สาขาศิลปศาสตร์สาขาศิลปะสาขาวิศวกรรมศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาเศรษฐศาสตร์และสาขานิเทศศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามุ่งพัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัยผลิตบัณฑิตให้มีความเป็นพลเมืองดิจิทัลมีทักษะทางอาชีพสามารถทำงานได้ทันทีหลังสำเร็จการศึกษารวมทั้งพัฒนาองค์ความรู้ของอาจารย์ให้สอดคล้องกับลักษณะงานของสถานประกอบการในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมการสร้างงานวิจัยนวัตกรรมและภาคีเครือข่ายทั้งระดับชาติและนานาชาติรวมทั้งวางระบบโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายไร้สายเพื่อบริหารจัดการองค์กรให้มีความเป็นเลิศ ร่วมผลิตและพัฒนาบุคลากรวิชาชีพและสาขาจำเพาะภายใต้โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเอตทัคคะที่มีอัตลักษณ์ องคมนตรีเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจังหวัดสระแก้วในโครงการสืบสานพระราชปณิธาน วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อย ถุงไปมอบแก่ประชาชนและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กหญิงพิชยาอักษรอายุ แปด ปีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดซึ่งเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมและเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยณหอประชุมโรงเรียนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว โอกาสเดียวกันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อย ชุด มูลนิธิพระดาบสได้ออกหน่วยให้บริการด้านต่างๆโรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาแก่ประชาชน สำนักงานอัยการสูงสุดโดยสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสระแก้วจัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายโดยจัดให้มีพนักงานอัยการและเจ้าหน้าที่ให้บริการปรึกษาปัญหากฎหมาย รวมทั้งจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายและจัดฝึกอบรมความรู้ทางกฎหมายเบื้องต้นแก่นักเรียนและประชาชนทั่วไป ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับมอบประกาศนียบัตรด้วย ส่วนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษา มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียนต่างๆ และมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนต่างๆและช่วยเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้โครงการสืบสานพระราชปณิธานเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีคณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและรับทราบปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนา รวมทั้งเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรสืบไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ